สวัสดีครับ สวัสดีครับผมร้าน TATUM Rack ครับผมวันนี้นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ พาทุกท่านนะครับ มาดูนะครับผม ตัวรถตู้ รถมินิแวนนะครับ ตัวนี้ครับ Toyota Sparky ครับผม ติดตั้งตัวแร็คหลังคานะครับ ตัวหน้าเทบางนะครับผม ขนาดหนึ่งเมตรหกสิบครับผม แล้วก็ทำบันไดหลังด้วยครับตัวนี้ ที่พิเศษนะครับ ไม่เหมือนคันอื่นนะ ดูเลยครับ ดูเลย เปิดซันรูฟได้ครับผม อ่า นี่ครับผม ด้านบนนะครับ เราทำแร็คให้มันเปิดซันรูฟได้ครับตรงนี้ครับ ขึ้นไปจากด้านในได้เลย มีกรล็อกเรียบร้อยครับผม งามๆอย่างนี้ครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่ร้าน TATUM Rack ครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง สาม แปด หก เก้า แปด สี่ ขอบคุณมากครับ